สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับ รถไถฟอร์ด new holland นะครับ TS 6020 new holland เป็นไม่ใช่ตู้แอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้เย็นนะครับ ธรรมชาติคันนี้มีพิเศษคือจะเป็นใบมีดด้านหน้าแบบสไลด์ได้นะครับ นี่เพลาก็เป็นเพลานิวนะครับเฟืองจักรวาล ระบบดันเลี้ยวแยกซ้ายขวานะครับยางหน้าก็จะเป็นไซส์ถ้าผมจะไม่ผิดกันเลยเนี่ย 14.9 24 นะครับ ไซส์มาตรฐาน 10 น็อต 8 น็อต นิว 8 น็อต ไม่ใช่ 10 ถ้า 10 น่าจะเป็นคาราโลนะครับ นี่คานนิวใหญ่นะครับโปะจะใหญ่ เครื่องดำแล้วนะครับสำหรับ new holland ปั๊มอยู่ทางขวาทางซ้าย นี่ เป็นเครื่องแนบนะ ถ้าผมจำไม่ผิด มีกรองอากาศตั้งแยกแล้ว เกียร์ก็ยังเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ครับ เป็นเกียร์ 12 สังเกตจาก control ใส่เกียร์นะครับนี่ถ้าเป็นเกียร์ไฟฟ้าจะมีตรงนี้นะครับ จะมีสีส้มข้างหลังก็ยังเป็นเบอร์ 18.434 นะครับ อันนี้จะเน้นงานดันอย่างเดียวนะครับ ไม่มีผ่านใช้นะครับ ก็คือเน้นงานดันอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นรถของพ่อกำนันแถวบ้านนะครับ ก็เลยเห็นถูกใจก็เลยเอามารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันสำหรับเจ้า New Holland นี่ครับข้างหลังไม่ค่อยได้ใช้งานสภาพยังกริบๆอยู่ครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึม นี่สังเกตกองข้างก็เป็นกองลูกเดียวนะครับ นี่ก็คือเกียร์ 12 จะมีกองลูกเดียว ถ้าเป็นเกียร์ 24 ก็จะเป็นกอง 2 ลูกนะครับ นี่เทอร์โบเอานี่คานสวยงามมากครับคันนี้ยางหน้าเต็มๆนี่ครับระบบเกียร์นี่ครับถ้าท่านใดสนใจก็รุ่นนี้ก็ลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับ ผมเห็นเขาใช้งานมาก็ น้องๆป้ายแดงที่เขาไปซื้อมาก็น่าจะ10 กว่าปีแล้วคันนี้ ก็อยู่ที่คนใช้คนดูแลเองครับว่าสภาพตามสภาพคนดูแลดีก็จะอยู่กับเราได้นานนะครับ นี่ถังน้ำมันอยู่ข้างๆนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับฝากไว้ด้วยครับกับ TS 6020 New Holland ตู้เย็น สวัสดีครับ